มาพูดเรื่องคาลวิน ฟิลลิปอันนี้บอกเลยว่าเห็นอกเห็นใจเขาจริงๆ เรียกคือคือมันกลายเป็นตาบาปติดตัวเขาไปเลยอะแต่ว่าอันนี้ต้องย้อนไปก่อนว่า
จริงๆเป๊ปขอโทษแล้วนะ
มันเกิดอะไรขึ้นคือครั้งหนึ่งเนี่ยนะเป็นทางด้านของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเนี่ยเขาเคยเหมือนพูดเรื่องของน้ำหนักเกินอะ
คือเขาไม่ได้ลง ไม่ได้ลงเลยแล้วนักข่าวถามว่าเอ้ยทำไมคาลวิน
อ่า
ฟิลลิป
อืม
คุณไม่ให้โอกาสเขาเลย
อ่าใช่แล้ว
เขาก็เลยบอกว่า overweight
อ๋อก็ overweight นี่เนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนหลังเป๊ปมาขอโทษแล้วนะคะมาขอโทษว่าแบบเฮ้ยแบบ ผมไม่ควรพูดแบบนั้นหรืออะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งจริงๆอะครับ เป๊ปอะเขามีอีกความหมายนึงด้วยนะครับคือช่วงนั้นเป็นช่วง เพิ่งจบ pre-season
อืม
เขาคงจะหมายความว่าจริงนักฟุตบอลน่ะมันสามารถ
ใช่
weight training กันได้หลังจากนั้นไง
ใช่ใช่คือนักฟุตบอลนะคะช่วงเบรกช่วงไอ้
พิซซ่า
พักเนี่ย
อืม
มันเป็นช่วงเดียวที่เขาจะได้ใช้ชีวิตนะต้องพูดแบบนี้แล้วเขาก็จะไปแบบบางทีเนี่ยคือจำได้ว่าเคยสัมภาษณ์นักฟุตบอลอันนี้ขอย้อนไปก่อนว่าเคยสัมภาษณ์นักฟุตบอลที่เป็นอดีตนักฟุตบอลน่ะเขาเคยเล่าให้ฟังว่าช่วง
ใช่
pre-season เป็นช่วงที่เขาเกลียดที่สุดเพราะว่าไอ้ความ
เหนื่อยอ่ะอืม
ไอ้ความเละเทะที่ใช้ชีวิตตอนช่วงระหว่างพักเบรกอ่ะมันจะกลายเป็นแบบเหมือนต้องกลับมา pre-season มันต้องกลับมาเหมือนแบบฟิตร่างกายเรียกความฟิตอะไรอย่างงี้มันก็เลยแบบเหนื่อยยากมันเป็นช่วงที่โหดที่สุดอะไรประมาณนั้นอ่ะทีเนี้ยมาอย่างคาลวิน
ใช่ ยาก
ฟิลลิปเองเนี่ยช่วงนั้นก็อย่างที่ป๊อปบอกมันอาจจะเป็นช่วงแบบ
ใช่
กำลังต้อง สร้างความฟิตเอออะไรอย่างเงี้ยก็เลย
เอาออกเอาออกอ่าเอาออก น้ำหนักเกิน
แต่เป๊ปออกมาขอโทษแล้วว่าเออจริงๆก็ไม่ควรพูดแบบนั้นแต่ทีเนี้ยคือพอมันเป็นเป๊ป กวาร์ดิโอล่าพูดอะค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งเขาไม่ค่อยพูดไง
ซึ่งเขาไม่ค่อยพูดกลายเป็นตราบาปแบบปะหน้าคาลวิน
ใช่ป่ะอืมก็เลยงานเข้าเลย
ฟิลลิปไปเลยนะเพราะว่ามันเหมือนแบบใครทำอะไรนิดนึงก็ต้องมานั่งตอบคำถามตลอดว่าแบบเอ้ยคุณยัง overweight อยู่หรือเปล่าหรือแบบเนี่ยวันนี้เล่นเนี่ยคือคาลวิน ฟิลลิปบอกเลยนะว่าเชื่อไหมว่ากลายเป็นว่าน้ำหนักตัวของเขาเนี่ยเป็นหัวข้อแรกที่ผู้คนในสโมสรต่างๆให้ความสนใจหยิบมาพูดคุยเสมอ
อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันผมหงุดหงิดนะกับเรื่องนี้แล้วตอนนี้เขาย้ายไปอยู่อิปสวิชทาวน์สัญญายืมตัวใช่ไหมคือแบบ
ก็ต้องไอ้นี่ตัวเองขึ้นมาไง
เออใช่แต่เราเข้าใจเลยว่าแบบ
แต่เขาไม่ใช่เป็นนักฟุตบอลคนแรกที่โดนทักเรื่องน้ำหนักเกินนะครับสมัยก่อนเนี่ยโรนัลดินโญ่ระดับโลกนี้เลยนะ
อืม ค่ะ
แล้วก็เวนรูนี่อ่ะเขาก็แก้โดยการที่เตะบอลเสร็จเขาถอดเสื้อเลยครับโรนัลดินโญ่ผมจำได้จบเอลกลาซิโก้เขาถอดเลยโหกล้ามเนื้อเป็นมัดๆอ่ะ
อืม เออ ใช่ก็เนย์มาร์จำได้ปะ เนย์มาร์มีอยู่ช่วงหนึ่งที่
มีพุงอ่า
ที่แบบ <laughs> ขึ้นอ่ะเล่นเล่นน้ำทะเลหรือสักอย่างแล้วแบบไม่ได้ฮึบอ่ะ
อ่ามีพุง
<laughs> มันก็แบบมีมีพุงมาหน่อยหนึ่งโอ้คนถ่ายรูปเอามาเมาส์กันที่สนุกปาก
ใช่ ก็ จริงๆก็แค่ไปฟิตแล้วพอมันมีซิกแพคขึ้นมาคนก็เลิกถาม
แล้วนักกีฬาพวกนี้กล้ามเนื้อเขาเยอะค่ะ
เออ
พอเขากล้ามเนื้อเยอะอ่ะการ diet เขาอ่ะแป๊บเดียวมันเผาผลาญดีกว่าเราอยู่แล้วไม่เหมือนพวกเราที่แบบ
ใช่ อืม
<laughs> นึกออกใช่ไหม